และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายนะคะ ทะเลนาเกลือนะคะ นี่เป็นอย่างนี้ ทะเลนาเกลือ เซลเล็กเวลาแห้งเนี่ยมันก็จะเป็นเกลือ เกลือที่เขานำไปเอ่อเอาไว้ที่รัฐไหนที่มี snow แล้วไปเททะเลเพื่อให้ snow ละลายนำร่องไปก่อนก็คือคุณแม่ประนอมนะคะ สาวกาฬสินธุ์ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสา
มาเห็นของแท้แล้ว
คร
มาเห็นของแท้แล้วสาวนาเกลือ
<laughs> มีคำถามแม่
ถามอะไรจ๊ะ
ผู้สาวอันหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือชื่ออะไรเอ้า
ไม่รู้ค่ะ
ชื่อยุพินไง
ซื้อยุพิน
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
ส่วนพี่ยุพินอยู่สมุทรสาค ร นี่แหละค่ะ คุณทั้งหลายค่ะ ทั่วโลก
นี่คือเกลือเห
นี่แหละคือ Salt Lake City Salt Lake ไม่ใช่
รอ ซา
City
ซาก็คือเค็ม
Salt Salt แปลว่าเกลือค่ะ
ก็คือ เกลือ อ๋อ
นี่แหละ
นี่คือน้ำ
เขาเกิดตามธรรมชาติขาวๆนี่ค่ะ คุณค่ะ อันนี้เป็นทะเลเกลือค่ะ ทะเลเกลือหมดเลย
อื้อหือ
ของอ่าเมืองยูทาห์
ถ้างั้นเราทำต้มยำเราก็เอาเกลือนี่ใส่ปรุงได้ไหม
จะได้ไม่ได้ค่ะเพราะต้องมันต้องไปผ่าน
<laughs>
ผ่านหลาย
นั่นโน่นโน่นวันนี้พระอาจารย์พาเราเที่ยวนะเนี่ย
ๆ อย่าง
ก็จะมีท่องเที่ยวมาเนาะว้าว
ได้ยินแต่ว่า Salt Lake City นะคะทุกคน
แม่ถือไว้นะอื ม
ได้ยินแต่ว่า Salt Lake City นี่คือมา มาของแท้เลยค่ะ สวยใหญ่กว้างมหาสมุทร
อยาก อยากรู้ว่ามันเค็มแค่ไหนชิมได้ปะ
ได้สิคะ แต่ว่าถ้า you ไม่อยากกลัวเชื้อโรค you ก็ชิมไปสิ
โอ้นี่ นี่คือเกลือหมดเลยเหรอเนี่ย
เกลือหมดเลยค่ะ
อา
อืม เกลือหมดเลย สีขาวๆนี่นะคะ เป็นนาเกลือ
แม่ดูกลิ่นมันก็รู้แล้วว่ามันเค็ม
เกลือเป็นเกลือหมดเลยค่ะ ได้ยินมาอยู่อเมริกาตั้งหลายห้าสิบปี ได้ยินแต่ว่า Salt Lake City ที่ยูทาห์ทีนี้เรามาเจอของจริงคือ Salt Lake
ไอ้นี่เขาเรียกว่า salt flat
ซอสแหวะ
Salt Flat
salt flat
ซอสแหวะ
salt flat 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 ที่แปลว่าเรียบเลย
Salt
คือแบบเรียบ
อ๋อ Salt Flat
อ๋อ เรียบ
salt flat
ถ้าเป็นทะเลก็ทะเลเรียบ
Flat Flat แปลว่าแบน
นาเกลือเรียบ
ทะเลเรียบนาเกลือเรียบ
นาเกลือเรียบ โอเค
เขาเรียกว่า salt
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ
Flat flat flat
ค่ะ
salt flat
โอเคนะคะ ท่านผู้ชม
โอเคจ้าเด้อ
ตอนนี้พอไหมคะ ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่านาเกลือเป็นยังไง
จ้ะ ไปไหนทิศตามที่แหม่มบอกไหม
จ้า
เมฆใบนี้เปิดเลย เห็นไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เชื่อหรือยังทีเนี้ย
ฟ้ามองฟ้าที่สวย
เห็นไหม บอกแล้ว
City right now. You see the white one? Oh, the white.
อยู่ทะเลนาเกลือนะคะ ที่เมืองซอลเลคค่ะยูทาห์นะคะ
Tomorrow I go home tomorrow. See that my uh, huh? Yeah. Look at my friend. That's beautiful. Look at look at the crowd. The crowd is very pretty.
Thank you ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เขาเรียกอะไรนะพี่หนึ่ง
เอ่อ Capital
Capital ของเมืองยูทาห์นะคะ
นี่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 
เอ่อฤดูใบไม้ผลินี่คือถนนเส้นนี้สวยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
แหม่มทำมาทางนี้หน่อย
ก็เห็นสวยแป๊บหนึ่งนะแม่หนูกำลังถ่ายถนนนี้อยู่นะคะ สวยมากเลย นี่คือเมืองหลวงของเมืองยูทาห์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือ White House นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นี่ สวยงามทีเดียว คุณแม่ก็จะรอโอ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งนะแม่แป๊บหนึ่งอ่ะนี่คือวิวสวยมากเลย
ตรงนู้นตรงนู้น
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาแล้วก็มีหิมะด้วยอ่าบรรยากาศล้อมรอบสวยทีเดียวค่ะ